ก็แดเมจให้ตูฆ่าได้ไหมแบบนี้ทุกคนเขายังไม่รู้กันอะกดนี่เลย ให้ตูเป็น คนไอ้ฆาตกรบ้างแบบนี้ทุกคนไม่ชินนี่ตูจะสบายมากเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะเอาเปรียบชาวบ้านเขาเพราะว่า ผมดูแมปนี้จากคนอื่นเขาเล่นบ่อยผมรู้หลักจับแนวอะไรได้ ผมค่อนข้างที่จะโกงอยู่ ดังนั้นครั้งนี้ผมจะไม่ออกความเห็นอะไรมากแล้วกันจะปล่อยให้พวกคนอื่นเขาทำไป มันจะดูเหมือนผมโกงไง <laughs> นะรอบนี้ผมจะเผาๆนิดนึงแล้วดูว่าแต่ละคนเขาจะว่ายังไงกัน โอ้โหอุ๊ต่อหน้าต่อตา ไม่แจ้งโอ้โหชัดเจนสองคนนี้ สองคนที่อยู่ข้างบนกับผมพี่แกรีบมาฆ่าทุกก่อนเลยอะแม่ง มันไส้รอบที่แล้วแล้วถ้าโซล่าแม่งเป็นบ่อยเลยวะเมื่อกี้เขาก็เป็นเขาแค้นผมแน่เลยแม่งรอบที่แล้ว เปิดโปงเขาไง แสดเอ้าแต่เมื่อกี้สีส้มเขาหายไปทางไหนวะเอ้าไปตอนไหนวะ <laughs> ไม่ทันดู โอ้มาแล้วท่านเกรดกับท่านนก เอาไป เอ้าเขาไม่แจ้งอะเอ้าแจ้งไม่เป็นแจ้งไม่เป็นอีกไม่เขาทำแท็กอยู่หรือเปล่าเขาไม่เห็นหรือเปล่า แจ้งศพอยู่ข้างๆเลยกด report กด report กด report ไม่เห็น กด report
โอ้โอ เมื่อกี้
แบงค์ตาย
ใครไม่อยู่แถวนี้ใครไม่อยู่แถวนี้
คน
อยู่ห้องแอดมิน
เจอไหนเจอศพที่ไหน
เกตกำลัง ส่งจดหมายอยู่ในคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะส่งอยู่แล้วพอในห้องที่มันเป็นคอมพิวเตอร์ด้านบนอ่ะเดินแบบเฉียงขวาขึ้นไปแล้วไปห้องคอมพิวเตอร์ข้างบนแล้วพอเกตทำเสร็จปุ๊บหันมาอีกทีนึงเจอศพ แต่คนที่ขึ้นไปกับเกตคือโทริ
เอ๊
ะ คุณโทริโซราคุณครูกับผมอยู่ด้วยกัน4คน
ใช่ใช่เราอยู่ด้วยกันกันหมดเลยในห้องที่มันมีพ่นไฟ
ไม่ต้องพูดถึงห้องอยู่กันไกลอยู่ไกลอยู่
เดินตามไปคือโทริ
ผมบอกไว้ก่อน
ศพมันนานแล้วท่านบอกอะไรไปตอนนี้ก็ไม่ช่วยเท่าไหร่หรอกผมตายไปตั้งนานแล้วท่านเกรซนี่เดินมาตอนแรกไม่เห็นตัวด้วย กลายเป็นว่าท่านเกรซพูดเหมือนกับว่าเขาทำเสร็จแล้วค่อยเห็นศพจริงๆแล้วศพแม่งอยู่ก่อนที่เขาจะทำเนี่ยครับ
แต่ก็คือนกก็ทำได้ดี
ก็เห็นกันอยู่3คนอ่ะ
เห็นใครคนหนึ่งท่านแบงค์ไงเกรซเหรอ
ใช่
หนูอยู่ตรง
น้องไม้
หนูกำลังเจอไอ้ quest น้ำสุดปวดที่พี่กิ๊ฟบอกอยู่
ตู้กดน้ำ
น้องไม้ไม่เห็น
งงอยู่
โอ้ my god คือหลอนมากเลยนะ พอปั่นออกมาเจอศพท่านแบงค์เหลือแต่กระดูกอยู่ข้าง
ผมตายแต่ก่อนที่ท่านจะทำแล้วแต่ไม่เป็นไรเขาเล่นใหม่เขาเพิ่งจะหัดเล่นผมเข้าใจ
ไข่นกนะนกไม่ได้เป็นเลยมันอาจจะเป็นตานี้ตาแรกก็ได้ไงเปิดตี
แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้เป็นน่ะ
แต่
ภารกิจนกมีอะไรบ้างตอนเนี้ยที่ทำไปแล้ว
แต่ สี่คนน่ะสี่คนมาอยู่ด้วยกันหมดเลยไงแล้วมีเหลือแค่เก๊กับนกที่ไม่อยู่ตรงเนี้ย
ภารกิจของผมไปดันไฟแล้วก็มาดัน
เก๊กับนกกับน้องไม้อ่ะก็ไม่นกกับน้องไม้อ่ะที่ไม่อยู่ตรงเนี้ยตรงนี้อยู่ด้วยกัน
หนูก็อยู่คนเดียวหนูก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เอาไฟเป็นหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะผมจะคิดโหวตเลย
หนูว่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ทัน
เนี่ยน้องไฟไม่รู้อ่ะ
ทำไมไม่รู้แล้วทำไมจะต้องเป็น
ผมก็ไม่รู้
เขาไม่รู้เพราะเขาเป็นใช่ถูกต้อง ท่านครูนี่ เป๊ะอยู่เนี่ย
อะไรของคุณวะ
ใช่ท่านครูมาถูกทางแล้วทำเล่นไปเป็นอะไรที่แปลกมากน้องไม้ไม่รู้เนี่ย เขามาถูกทางแล้วโซล่านี่ไม่มีใครเคยสงสัยเขาเลยเหมือนเป็นท่านที่ไม่มีใครสนใจ ไม่ <laughs> มีใครสนใจจะสงสัยเขาหน่อยเลยวะเขาไม่น่าสงสัยนะแต่เขาทำตัวแบบว่ามันเนียนตลอดเวลาเลย <laughs> ไม่รู้ทำไม ท่านนิวเป็นความหวังของผมกับผมนะถ้าจะมีใครรู้อ่ะก็ควรจะเป็นท่านนิว ดูแล้วเขาก็พยายามสอดส่องคนอื่นอยู่มั้งแต่ละคนน่าจะปลอดภัยจะว่าไปผมต้องทำแท็กนี่ว่าลืม <laughs> ชิบหายลืมโทษโทษโทษเพิ่งจะนึกได้ เดี๋ยวถ้ามีใครตายคงจะโผล่มามั้ง
ชัดเจนเลย คนร้าย คนร้ายมันอยู่ในหมู่นี้แหละ
อ้าวท่านดวงแล้วเหรอ
ท่านเบง
ท่านมาถูกทางนะท่านมาถูกทางนะ
ใช่
ผมยังสงสัยเลย
แล้วคนร้ายคือใคร
ท่านโดนใครฆ่าท่าน
โซล่าไง
อีกคนท่านรู้ไหมใคร
น้องไม้ไงท่าน
ท่านมาดีเนี่ยแต่ท่านดันตาย
ประเด็นคือท่านรู้ไหมว่าทำไมผมถึงสงสัยน้องไม้
ทำไมท่าน
เพราะเหตุผลแรกคือน้องไม้พูดตะกุกตะกายแล้วก็พูดว่าหนูไม่รู้ไม่ใช่หนูคือปกติน้องไม้ไม่พูดแบบนี้ไง
อ๋อเวลาเขาเป็นก็จะอย่างนี้เหรอ
ว่าแบบใช่แบบนั้นแต่สำหรับโซล่า
หลุดออกจากเกมอ่ะ
เอาเวรกรรม เหลือคนเดียวสิท่านโซล่าสวย เวรกรรม
กำลังจะกินเหยื่อคนต่อไปเลย
นี่
น้องไม้ไม่ธรรมดาน้องไม้ร้อย
ท่านครูเดาถูกด้วยทำเล่นไป อ้าว เป็นไงท่าน
คนร้ายนกรู้เลยครับเฮ้ย
คนร้ายเหลือคนเดียวท่านคนร้ายคนหนึ่งหลุด
เครดิต เครดิตผมโคตรจะดี
ใช่
โซล่าน่าจะปล่อยให้วิ่งน่าสงสัยต่อไปนะเนี่ย
โซล่ามันตะกุกตะกักเลยโซล่าเนี่ย
โซล่าตอนนี้คงยิ่งลนอ่ะ
เออ
ฆาตกรน้องไม้ใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้ยังมือใสสะอาดเลย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยหลุดเกม
งั้นก็พี่เกตละอันนี้พี่เกตกับโซล่า
ไม่ใช่คือน้องไม้กับโซล่า
อ้าว
เป็นฆาตกร
อ้าวแล้วพี่เกตผมเป็น
ไม่ท่านเกตจริงๆว่าผมตายก่อนท่านเกตจะไปทำแล้วท่านแล้วเขาไม่เห็นเขาไปทำแล้วเขาคิดว่าเพิ่งจะตายตอนที่เขาทำ จริงๆแล้วตาผมตายก่อนที่เขาจะมาทำอีกนานแล้ว
เนี่ยโซล่าจะเลี้ยวไป
เนียนป่ะ
ดู
แน่เนียนเนียนเนียน
เป็นผีไปขากทุยใช่ไหมนี่ขากทุย
แต่ใกล้จะเสร็จแล้วท่านทุกท่านทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมทักท่านครู
หมดแล้วผมหมด
โอเค
หมดตายหมดแล้วพอตายพอดี
อ๋อโอเค
ผมเหลืออยู่แค่อันเดียวไปผมใกล้จะหมดพอดีโดนหักคอ
ไหมเดี๋ยว
เขาก็อยากตายมั่งเขาอยากสบายมั่งอ่ะ ทำไมต้องมีชีวิตอยู่รอดทุกวัน
ป๋า
โดน
โอ้
นั่นไงว่าแล้วต้องมีคนตาย
เออ
ว่าแล้วต้องมีคนตาย
กดผิดเราเจอนกศพนกตาย
ดูแลอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้เหลือใครพักกินไม่เสร็จบ้าง
เราภารกิจเกลี้ยงหมดแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วทุกคนโซล่า
เสร็จแล้ว
แล้วเหลือรอผีโอเคงั้น
เดี๋ยวนะน้องไม้ตายด้วยเหรอ
น้องไม้
ตอนแรกเราสงสัยน้องไม้นะน้องไม้วิ่งตามแต่ว่าน้องไม้ตายนี่ไม่น่า
ไม่ใช่น้อยไม่ตายหลุด
เอาหลุด
หลุด
น้องอาจจะเป็นฆาตกรแล้วหลุดฆาตกรเหลือคนเดียว
ถูกต้องเวียนนี้แหละเอาว่า
แล้ว
ผมเชื่อว่าผีไม่เสร็จก็ให้ผีทำภารกิจให้เสร็จแค่นั้นแหละ
โอเค
เราอยู่ในห้องตรงกลางด้วยกันนิ่ง
ๆโอเคค่ะ
ว่าผีจะทำผิด
โอเคผีทำภารกิจกันนะคะ
ฝากด้วย
ฝากด้วยผี
อ้าวก็เสร็จกันแล้วเอ๊ะหรือผมยังไม่เสร็จ
ผีไม่ทำนะ
เรา
แล้วก็ถ้าเดี๋ยวนะถ้าเกิดใครถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องไอ้ไฟหรือไอ้ปุ่มอะด้วยกันนะ
ได้
ห่างกันได้ห่างนิดนึงห่างนิดนึงไม่อยู่อย่าใกล้กันมาก
ได้ค่ะได้
โอเคตามนั้นนะครับผม
หล่นมาก
โซล่าเริ่มไปไม่เป็นแล้วตอนนี้เอาแล้วโซล่าเดินไปไหน
ล้ม
แต่มีการบอกผี
อ้าวเขาบอกว่าผียังไม่เสร็จไปท่านใครอะ
หรือใคร
เขาบอกผียังไม่เสร็จไปเหรอท่านโค
อ๋อใช่
God damn it เดี๋ยวท่านคนเดียวทำไม่เสร็จเขาได้ชนะ เอ
อ้าว
ท่านครูเขาลืมทำ
เม็ดเดียวไง
โซล่า
ไม่ใช่
ใช่ท่านโซละ
น้องไม้กะจะฆ่าท่านแบงค์แล้วก็ใส่ร้ายให้เป็นนก แล้วพอเกสเปิดไปเห็นก็จะเห็นเป็นนก
เออใช่เพราะเรากำลังแบบไอ้นี่อยู่ไงกำลังแบบส่ง
เออไม่ท่านเกรซผมต้องบอกอย่างหนึ่งตอนที่ท่านเข้าไปทำผมตายอยู่ก่อนแล้ว แต่ท่านไม่เห็นแล้วท่านไปทำก่อน เลยเหมือนกับว่าผมถูกฆ่าตอนที่ท่านทำ จริงผมตายตั้งนานแล้ว ผมก็ว่าทำไมท่านไม่เห็นผมเลย ท่านนกเลยเกือบซวย
นั่นแหละตาเตอร์กันได้ แบงหรือผี
แต่ท่านโซล่านี่ล้างแค้นผมเลยผมจับเข้ารอบที่แล้วมาฆ่าผมก่อนเลยอย่างเต็ง
ไม่ผมแค่มุดแอร์ไปเรื่อยๆหาใครสักคน
โอ้โห
เล่
อย่างไวเลยอะ ด่านนี้ยังไม่ได้เป็นเลย ทั้งที่ด่านนี้ถ้าตูเป็นตูจะเนียนมาก อย่างเซ็ง มีใครจะมายืนยันให้ตูไหม ไม่มีก็โอเค ท่านครูว่าไง ท่านนิว มีใครจะมายืนให้ดูตูทุกคน เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดว่าเปิด visual ไว้คือมันยืนยันได้เลยนะท่าน พวกเรามือใหม่เปิดกันไว้ด้วยดังนั้นจะ confirm ให้กันได้ท่านโซล่ามาช้าเนี่ย ก็จะทำอะไรอยู่ ตามเข้าไป reactor แน่ ไม่หลอกเลย แต่เขาน่าจะทำกันแล้วมั้งไปกันสองคนท่านโอ้ย God damn it why God damn it แต่ ตูน่าจะรู้ให้ตายสิ อ่ะใส่ฟอสซิลอันนี้มินิเกมนี่ อย่างแย่ คือตอนแรกมันบอกไม่ได้ท่านโอ้
กำลังเนี่ยโอ้โหสองศพเลยเหรอ
โอ้โห
คู่ตายแดงตาย
เดิมด้วย
คู่เดิมจริง
คู่แรกแล้วความหวังคือสีแดงแล้วไปแล้วพี่แบงค์
ความหวังที่ดีที่สุดไปแล้ว
คือกำลังกังวลกระวายกับคุณกิฟไม่ก็น้องไม้เลย
ท่านนิวเขาคิดถูกแล้วฆ่าผมก่อนเพราะฉะนั้นคนอื่นไม่มีใครชินกับแบบนี้สักคน
มันก็ต้องเหลือคุณนิว
ถ้าใครเป็นคนร้ายต้องฆ่าผมก่อนเพราะผมชินที่สุดแล้ว
กินเขาข้างบนอ่ะ
มีใครมีพยานที่อยู่บ้างสามคนนี้
โหวตใครโหวตใครก่อนโหวตใครก่อน
ก็ไม่มีจริงแหละผมไม่รู้
โหวตน้ำเงินเหรอโหวตท่านนิวเหรอ
เราเหลือกันน้อยมากแล้วอ่ะ
โหวตอันนี้โหวตใครก่อนอ่ะ
เราโหวตน้ำเงินน้ำเงิน
โอเคโอเค
รู้ได้ไง
ฮะ
คุณนิว
ไปก็ได้ ผมอยาก
คุณเครดิตไม่ดี
อากาศลาก่อนทุกคนผมยอมตายดีกว่า
เอ้าเขาตายได้ยังไง What the fuck
ปิดไม่ปิดไม่
สวัสดีท่านนี่ไวเกินบางที
คนฆ่าคือใคร
ผมมาโดนท่านนิวฆ่าท่านน่ะโดนใครฆ่า
ปึ๊บไปตรงกลาง
ผมโดน
ใช่
นกฆ่าเนี่ยแหละท่านเอ้ย
อ๋อโหอ้าวแล้วทำไมท่านนิวตายถ้ามีคนเห็นท่านเหรอเมื่อกี้
ไม่คือมันแยกกันแล้วมันเหลือแค่3คนเหลือแค่เกตที่เกตอธิบายภารกิจเยอะไงอธิบายว่าทำภารกิจอะไรเลยเหลือแค่ผมกับนกอ่ะที่สงสัยที่เหลือ3คนอยู่ด้วยกันไง
อ๋อเหลือ2คนสุดท้ายโอ้แล้วก็ทั้ง2คนพอดี
เครดิตไม่ดีเลยเนี่ย เลยโดนโหวตหมด
ไม่ดี
เลยยอมก็ได้
คุณดิวก็เลยบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จะยังไง
ไปโยนตัวเองก็ได้
เดี๋ยวให้นกจัดไป
ประเด็นคือผมคอพับทุกทีเลยหลังๆเนี่ย
ท่านตายคนแรกๆไม่หนึ่งก็สองท่าน
อารมณ์เหมือนนั่งหลับในสภาไปเลย
แหวก เอ้ยจะว่าไปผมต้องทำแท็กลืมผมจะเดินตามเลย
ตามผีตามจองนะต้องตาม ปิดไหม
อันนี้ยังไม่สรุปนะแต่สงสัยมากเลย
เรา
เอ้ยเดี๋ยวนะ คุณนิวตายแล้วเหรอ
โอ้ตายไปก็ไม่เหรอ
ฆาตกรน่ะจะบ้า
เมื่อกี้ไอ้ฆาตกรน่ะตอนแรกลืมเหรอ
อะไรของแกเนี่ย
เอาเรื่องที่จะพูดก่อนเดี๋ยวลืมอีก
ละช่วงนี้สมองยิ่งเบลอเอาเป็นว่าสงสัยมากเลยตอนไฟดับรอบแรกอ่ะ คือรอบสองเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่รอบแรกเนี่ย ละคือส่วนใหญ่ไปกันด้านบนหมดเลยใช่ไหม
ทางเดียวกันใช่ไหมแล้วมีคนนึงวิ่งสวนใช่ไหม
ไม่มีคนหนึ่งวิ่งไปผิดทาง
เอา
เธอนั่นแหละยายกิ๊บ
มันมีสองทาง เหรอเรากดรหัสข้างล่างไฟก็เลยติดเนี่ย
ท่านนกต้องตามน้ำแล้วท่านนกต้องตามน้ำแล้ว
หมายถึงเปิดไฟรอบแรก
ผมเชียร์ท่านนกนะ ท่านนกน่าจะขี่ตามท่านโซล่าแล้วโหวตท่านกิฟไป
มันมีเข็ม
แล้วฆ่าอีกสักคน
ไฟอ่ะมันต้องอยู่ด้านล่าง
โหวตตามนั่นนกโหวตตามเลย
ขนาดทำ quest ยังไม่เคยตายอยู่ข้างๆมาตลอดนี่ยังถูกสงสัย
ต้องโหวตแล้วแหละรอบนี้
ไม่
นกไหมอะไรเงี้ยเพราะเราสงสัยนกเป็นแก่
อะไรวะแก่อีกแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้เราแค่
สงสัยเราแค่รอบอ่ะ
เราแค่
สงสัยว่าผมไม่ได้เล่นไง
ไม่อันนี้เราไม่ได้อันนี้ไม่ได้
คุณไม่ได้เป็นฆาตกร
ต้องบอกก่อน
ท่านนกเล่น step fail เนียน
ถกเถียงกันเฉยๆ
น่าจะโหวตก่อนโหวตท่านกิฟไปเลยดีกว่านะผมว่าท่านนกอะตอนที่ท่านโซล่าเขาบอกว่าท่านกิฟเป็นน่าจะ ตามมาด้วย ถ้าตามน้ำไปเนี่ยทุกคนก็จะตามมาต่อ ถ้าท่านนกตาม ตอนนี้ไปมาจะตีกันตายแทนแล้วดูท่า
เอาไม่ใช่เก๊กับโทรีแล้วล่ะ อยู่กัน3คน มันอยู่กัน3คน แล้วฉันเดินสวนออกมาโซลักก็เป็นศพอยู่ข้างหลังฉัน
พี่เก๊เพิ่งเข้าไปได้
เครดิตผมไม่เสียเว้ย
ใช่ใช่เพิ่งเข้าไปได้
ตรงนั้นมันมี นั่นอะ
เดี๋ยว
คือเมื่อกี้นกพูดก่อนก็เลยสงสัยนี่ไงเฮ้ย
ว้าย
ทำไมโดนจับง่ายจัง
ไอ้วะพอได้เป็นแล้วเป็นโคตรยากทำไมมัน
พอได้เป็นท่านนกเขาไม่เถียงไม่อะไรเหมือนตอนเขาไม่เป็นเลย
ยากจริง
ตอนเขาไม่เป็นที่เถียงขาดใจ
แต่นี่เขานิ่งๆแต่ไม่ได้
ผมไม่เป็นนะเป็นเนี่ยเป็น impostor ได้ปลดพีซ
ท่านนิวเขาเป็นบ่อยนะจริง ท่านเกตไม่ได้ปิดโอเคปิดแล้วปิดท่านเกตยังไม่ปิดไหม เขาลืมปิดหรือเปล่าโอเคปิดแล้วโอเค แม่นผมโดนแมปนี้มันโดนฆ่าเร็วเกินผมต้องอยู่ใกล้กับใครผมว่าถ้านิวเป็นอีกรอบเชื่อผมป่ะ <laughs> แต่โชคดีที่ตอนนี้น่าจะเป็นทุกคนแล้วมั้งหรือเปล่ามีใครไม่เป็นนี้ป่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นกันแทบจะครบทุกคนแล้ว พวกเขาน่าจะเลิกฆ่าผมก่อนนาทีนี่ผมโดนตั้งแต่ต้นไป2รอบแล้ว map นี้ Come on man reactor น่าจะมีคนทำเดี๋ยวผมปล่อยไป แต่ผมอยู่คนเดียวก็เสียวเหมือนกัน God damn it
อะไรนะยังไม่ได้เริ่มทำ quest เลยเนี่ย
ท่านนกตายแต่แรกเลยท่าน
โซล่าบริสุทธิ์แน่นอน
นี่เกมบ้าอะไร
โซล่าไอ้อันนั้นน่ะกดแล้วก็ทิ้งได้เลยโซล่า
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ยืนดูโซล่าอยู่แบบ
ใช่มันต้องรอเวลาท่าน โอเคท่านนกตายที่ห้องไฟด้านบนสุดครับผม
ทำอะไรนะ
ไอ้ยืนกดห้องแรกค่ะไอ้ที่มันต้องรอโหลด 100% อ่ะ
ต้องเปิดเอาไว้แล้วไปทำอย่างอื่นก่อน
อ่ะใครเจอศพอะไรยังไงอ่ะบอกแสศพเลย
ผมอยู่บนสุดห้องบนสุดห้องไฟที่เราต้องไปเปิดไฟข้างบนสุดอะท่านอยู่ห้องนั้น
เขาเดินขึ้นไปหาแล้วเจอพี่เกสกับพี่นิวอยู่บนห้องตรงแก้ sabotage อะ ห้องอะไรวะห้องปั๊ม
ถ้าอย่างนั้นแล้ว
เขาเป่าควันอะ
ผมบอกผมเมื่อกี้อยู่ตรงไอ้นี่ตรงที่จะไปซ่อมไฟพอดีอะ
อยู่ซ่อมไฟเหรอห้องที่ท่านนกตายนะ ผมบอกแล้วว่าท่านนกเขาตายที่ห้องไฟนะ
ไอ้ผมไปซ่อมไฟตรงนั้นพอดีผมก็เพิ่งเห็นศพเหมือนกัน
โอ้โห
ตอนผมไปท่านนกผมไม่เจอใครเลยนะ
ผมไปนั่งซ่อมอยู่นะ
คือตอนเนี้ยไม่ทันแบงค์แหล่ก็คือคุณกูไม่เนียนอ่ะ
แต่จะ skip ก่อนแม่ท่านเพราะมันแค่รอบแรกแต่สงสัยไว้ก่อนเอาไหม
เอ้ยเอาเลยฆ่าเลย
เอาเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเห็นใจท่านครูเขาไปรอบแรกๆบ่อยเกิน
เขาบอก ฆ่าเลยกดโพด้วยเหรอ
เฮ้ยผมอะไรฉัน
ไม่
skip
ผม skip
ที่จะบอกว่าท่านแบงค์เหรอ
ท่านแบงค์ไง
เกตเอาจริง
ท่านครู
ก็ถ้าคุณครูไม่ใช่ก็คือท่านแบงค์ไงก็ตอนแรก
แต่อย่างนั้นมันเปลืองตัวท่านถ้าเกิดว่าฆ่ามั่ว
<laughs>
โอเค ท่านนี้เขายังไม่ปิดโอเค ท่านครูแม่งน่าสงสัยว่ะผมว่าท่านครูผมหลบก่อนเดี๋ยวแม่งน่า <laughs> ตามกูอีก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 เดี๋ยวท่านเกตอยู่ไหนวะช่วยกูด้วยท่านเกตให้กันเด้อจะฆ่าผมเลยท่านเกตท่านเกต ท่านเกตท่านครูแม่งจะฆ่าผมท่านเกตช่วยกูด้วยท่านครูแม่งจะฆ่าผมช่วยด้วย ผมอยู่ท่านเกตไว้ผมคิดว่าท่านเกตไม่น่าจะเป็นเขาไม่เคยเป็นเลย โอเคท่านครูเขาไปยัง ไปแล้วมั้ง เฮ้ยสีส้มเฮ้ย God damn it ผมว่าท่านเก๊เขาไม่น่าจะเป็นนะเขาทำดาวน์โหลดเมื่อกี้ซึ่งมันใช้เวลานาน ผมว่าน่าจะเป็นท่านครูคนหนึ่งผมไม่น่าปล่อยเลยผมน่าจะโหวตเขาผมเห็นใจเขาตายบ่อยเกินตายครั้งแรกโคตรบ่อยเลยฮะ ไม่ท่านนิว ยังไม่เชื่อใจใครทั้งสิ้นอ่ะ โอเค ท่านโซละ ทำไมยังไม่ทำ อันนี้สามารถโอเค
คุณกิ๊ฟตายที่ไหน
อยู่ตรงห้องแปะมือสองอันน่ะ ไอห้องไอ้น้ำใช่ไหม
แล้วตายตั้งแต่ห้องไอ้น้ำนั่นนู่นเลยเหรอ ไอตอน
ขึ้นไปแล้วมีคนหนึ่งสวนลงมา
ใครท่าน
ไอตอน
ครูเปล่าคะ
คุณครู
ผมสงสัยท่านครูจริงๆนะผมไม่อยากจะโหวตเขาแต่แบบเฮ้ย
เกณฑ์โหวตครูได้เลย
เอาเลยเหรอ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่เกณฑ์
เอาเลยดีกว่า
ผมเห็นใจท่านท่านตายรอบแรกบ่อยแต่ว่ามันช่วยไม่ได้ท่าน
มันรู้สึกแบบ
ผมกำลังไอ้นี่อยู่เลยนะส่งกระแสเครื่องอยู่เลยอยู่ทางด้าน
ส่งกระแสเลยท่าน ท่านใช้พลังจิตเลยท่าน
ใช่ผมกำลังส่งกระแสเครื่องอยู่
ส่งกระแสโหวตตัวเองไปท่านก็
โหวตตัวเองไม่ไหนล่ะผมโหวตท่านนี่แหละ
โหวตได้ท่าน ผมแค่อยากให้ท่านรับมอบ ผมไม่อยากจะฆ่าท่านจริงๆเอ้ยท่านนี่
ไม่อยากจะฆ่า
บอกแล้วว่าใช่แต่แบบ เขาตายตอนแรกบ่อยเกินท่านครูไม่เคยอยู่ถึงจบเกมเลยไม่ว่าเขาจะเป็นหรือไม่ก็ตามที <laughs> ข้างนอกใช่ไหมข้างนอกนะ สีส้มตามมาไม่แต่เขาอาจจะมาทำไม่ใช่ก็ได้โอเค ร้อย เขาไม่ฆ่าผมนะสีส้มจะฆ่าผมก็ได้อาจจะไม่ใช่สีส้มแต่ว่าเราเหลือแค่คนเดียวแล้วไม่เป็นไรหรอกมั้ง ฆาตกรเหลือคนเดียวอะไรก็ง่ายขึ้น เปิดไม่ได้ ตอนนี้ quest ที่เหลือผมก็อยู่ที่ห้องนี้หมดเลย เออ สีฮะ เดี๋ยวนะสีส้มเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นไม่ได้มากับเราใช่ไหมสีส้ม ผมว่าสีส้มว่ะยาสีส้ม เมื่อกี้สีส้มไม่ได้ตามตูมาใช่ไหมสีส้มมันอยู่ไปทางนู้นเขามาก่อนผมเหรอเมื่อกี้สีส้ม ไม่แต่สีส้มอาจจะรีบเข้ามาก่อนผมก็ได้เมื่อกี้อ๋อใช่ไม่ผมว่าสีส้มน่าจะเข้ามา เพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดประตูไม่ได้น่าจะเพราะว่าสีส้มกำลังขึ้นไปเมื่อกี้ ที่ผมตอนแรกอยู่อะแล้วประตูไม่เปิดน่าเป็นสีส้มเพิ่งขึ้นไปโอเค ถ้างั้นสีส้มก็อาจจะไม่ใช่กันเดี๋ยว อ้าว ภารกิจยังไม่มา ผมยังต้องไปทำที่ห้องแลบว่ะ รู้สึกว่าผมมีลางสังหรณ์ว่าจะมีใครตายที่นี่ เนาะโอเคโอ้ อ้าย เฮ้ย
วิ่งกันให้สุด ท่านแบงค์เป็นไรแหละ
เดี้ยงสิท่าน
อ๋อเนี่ยท่าน เป็นคนใจกว้างท่านเลยต้องโดนเนี่ย
ผมรู้ว่าเป็นท่านแล้วผมไม่อยากจะโหวตท่านจริงๆอย่างที่บอกไปท่านตายบ่อยเกินท่านไม่เคยอยู่ถึงตอนท้ายเกมเลย
ผมเคยอยู่นี่แหละท่านเอาจริงๆตายกลางก็ไม่ถึงท้ายท่าน
ใช่ผมก็เลยไม่อยากจะนะ
แหมแล้วผมไม่เนียน
อ่ะจบแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
จีผมทำ quest เสร็จท่าน
เราทำ quest เสร็จพอดีไง ช้าไปนะจ๊ะ
ก็คือท่านนิวท่านครูรอบนี้ครับผม
คือคุณครูกับนิวคุง
เป็นเบื่อ เป็นอีกแล้ว
ท่านนิวได้อีกแล้ว
ไม่อยากจะพูดว่านิวคุงคงคิดว่าคู่กับคุณครู
ประเด็นคือพยายาม